สวัสดีกับเสียงน้องไก่นะคะเพื่อนๆ น้องไก่ก็สวัสดีพร้อมกันเลยค่ะ เราจะพามาดูบอนฟีเวอร์นะคะ บอนอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่ชื่อไพเราะมากเลย เขาชื่อว่ามิ่งมหามงคลนะคะเพื่อนๆ จะให้ดูว่าลายใบน้องสวยมาก กระดูกใบสีเขียวนะคะ แล้วก็ กระจายไปทั่วใบนะคะ ขอบใบสีเขียวนะคะ พื้นใบเนี่ยเขาจะมีสีชมพูค่ะ นี่นะคะ มิ่งมหามงคลนะคะ ชื่อเพราะด้วย แล้วก็ ลายใบอะค่ะ เราสะดุดตาที่ลายใบของเขานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ลายใบของเขาสวยมากเลยนะคะ คือลายเขาจะละเอียดอะค่ะ ใบนี้จะแบบเปียกน้ำเนาะ จะเห็นไม่ชัด นี่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สีจะเข้มนะคะ แล้วก็ความเป็นสีเขียวก็จะเข้ม แล้วก็ลายใบอะค่ะ ลายใบกระดูกใบละเอียดมากนะคะ น้องไก่ก็อยากจะมีส่วนร่วมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ต้นที่กัด ใบที่เขากัดสีแล้วนะคะ ก็จะแบบเข้มแบบนี้ ส่วนใบน้องที่ออกมาใหม่อะค่ะ ก็จะเป็นอ่อนๆและเลื่อแบบนี้ค่ะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ แถมชื่อยังเพราะด้วย มิ่งมหามงคลนะคะ ถ้าเราไม่อัดไว้เนี่ยเราก็จะจำชื่อไม่ได้นะคะ เราก็จะมีป้ายให้คนขายอะค่ะ เขียนป้ายเสียบไว้ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละชื่อค่ะ บางทีแบบมันก็มีหลายสายพันธุ์เนอะ แล้วก็เยอะมากนะคะ น้องมีมา นี่ค่ะ โห ใบนี้เขาก็จะแบบอีกสไตล์หนึ่งเลยนะคะ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของต้นบอนสีนะคะ แต่ละใบอะค่ะ สีเขาก็จะ เป็นศิลปะเนอะในความมองของเราอะค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สีเขียวเขาจะเข้มมาก แล้วก็สีแดงเขาจะน้อยนะคะ แล้วส่วน ใบที่ออกมาใหม่อะค่ะ เบบีอะค่ะ ก็จะเป็นสีเขียว ตรงกลางจะเป็นสีชมพู เห็นไหมคะ เขาบอกว่าบอนที่ออกมาใหม่ๆอะค่ะ ต้นเล็กๆนะคะ เบบีกว่านี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ จะแยกไม่ออกว่าเป็นบอนชนิดไหนนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ บอนสวยๆอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ชื่อก็เพราะเป็นมงคลด้วยนะคะ มิ่งมหามงคลค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้เราลาไปก่อนกับน้องมิ่งมหามงคลใบสวยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ